วันนี้นะคะจิวจะมาแนะนำแผนประกันหนึ่งที่จ่ายเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ มีอายุ 10 ปีนะคะ ลดหย่อนภาษีได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีเงินก้อนเดียวนะคะ แล้วต้องการจะออมเงินในประกันนะคะ เก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน หรือว่าพออีก 10 ปีข้างหน้าแล้วเนี่ยแผนการเงินนี้จะถูกนำเงินมาใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าเมืองไทย 101 plus มีดียังไงเพื่อจะตอบโจทย์กับหลายๆคนที่ต้องการออมสั้นๆนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนด้วยจากการลงทุนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
เมื่อถึงเวลา ใครๆก็อยากวางแผนความมั่นคงให้ชีวิต ทั้งเรื่องประกัน การลงทุนและเรื่องเงินเก็บ จะซื้อประกันแต่ละครั้ง ก็ต้องพิจารณาสถานะการเงิน ภาระที่ต้องดูแล และสุขภาพร่างกายของตัวเอง ส่วนการลงทุนก็ต้องเลือกวิธีลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่มากกว่า ที่สำคัญ เงินเก็บก็ต้องมีเผื่อไว้ใช้ในอนาคต มัวแต่เลือกเยอะจนสุดท้ายก็ยังไม่ได้เริ่มสักที วางแผนชีวิตดีๆ ไม่ต้องคิดเยอะ กับโครงการเมืองไทย 101 พลัส ได้ผลประโยชน์สูงถึง 3 ต่อ ได้ทั้งความคุ้มครอง ได้เก็บเงิน และได้ลงทุนสำหรับอนาคต ต่อที่ 1 คุ้มครองชีวิตสูงถึง 110%ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ยาวนาน 10 ปี แต่จ่ายเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียว หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ก็สามารถดูแลคนในครอบครัวได้ ต่อที่ 2 มีเงินคืนระหว่างสัญญา และการันตีเงินที่จ่ายไม่สูญหาย ต่อที่ 3 มีโอกาสเข้าถึงการลงทุนในหลายประเทศทั่วโลก อย่างสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา เพื่อเพิ่มโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น ผ่านดัชนีที่ชื่อว่า Citi Global Multi Asset Index ที่มีการกระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภท ทั้งตราสารหนี้และตราสารทุน พัฒนาและบริหารจัดการโดย Citi ซึ่งเป็นธนาคารที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลก มีความสามารถในการให้บริการเต็มรูปแบบ ได้รับการโหวตให้เป็นธนาคารที่ดีที่สุดในโลก ประจำปี 2018 นอกจากนี้ตัวดัชนียังมีกลไกปรับสัดส่วนการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์ทุกสัปดาห์ตามสภาวะตลาด ผลการดำเนินงานระหว่างเดือนมิถุนายน 2001 ถึงเดือนกรกฎาคม 2020 ดัชนี Citi Global Multi Asset ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยสูง แม้ว่าเป็นช่วงที่ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจสำคัญหลายครั้งของโลก ซึ่งผลตอบแทนดังกล่าวใกล้เคียงกับการลงทุนในดัชนีหุ้นอย่าง S&P 500 แต่มีความผันผวนต่ำกว่า ผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนจะอยู่ในรูปแบบของเงินปันผลพิเศษ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากประกันชีวิตแบบทั่วไป และยังได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง 100,000 บาท แล้วใครบ้างที่เหมาะกับเมืองไทย 101 พลัส คนที่อยากเริ่มลงทุน แต่มีความกังวลเรื่องความเสี่ยง คนที่กำลังมองหาแหล่งลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า และการันตีเงินที่จ่ายไม่สูญหาย คนที่ไม่ค่อยมีเวลาติดตามสภาวะตลาดมากนัก ต้องการผู้ช่วยบริหารเงินลงทุน และหัวหน้าครอบครัวที่ต้องการหลักประกันให้คนในครอบครัว คลายกังวลเรื่องการดูแลคนที่คุณรักในอนาคต เลือกประกันชีวิตรูปแบบใหม่ที่ให้ความคุ้มค่า 3 ต่อ เมืองไทย 101 plus ใช้ชีวิต smart ไม่มีสะดุดแบบ Infinity ทั้งนี้ ดัชนี Global Multi Asset USD VT5 Series 3 เป็นดัชนีที่มีการกระจายการลงทุนในตราสารหนี้ และตราสารทุนในหลายประเทศทั่วโลก มีกลยุทธ์ในการลงทุน โดยการดูระดับความเสี่ยงและแนวโน้มของราคา กลุ่มสินทรัพย์ที่ไปลงทุนจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มสินทรัพย์ปลอดภัย และกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยง โดยในจังหวะที่ตลาดมีความเสี่ยงสูง และแนวโน้มราคาลง การลงทุนจะไปอยู่ในกลุ่มสินทรัพย์ปลอดภัยทั้งหมด แต่ถ้าตลาดมีความเสี่ยงต่ำและแนวโน้มราคาขึ้น การลงทุนจะไปอยู่ในกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยง ทั้งนี้ตัวดัชนีจะดูความเสี่ยงของตลาด และแนวโน้มของราคาเป็นรายสัปดาห์ เพื่อปรับน้ำหนักการลงทุนระหว่างกลุ่มสินทรัพย์ปลอดภัย และสินทรัพย์เสี่ยงให้มีความสมดุล นอกจากกลยุทธ์การกระจายความเสี่ยง และปรับน้ำหนักการลงทุนรายสัปดาห์แล้ว ตัวดัชนียังมีกลไกลดความเสี่ยงอีกชั้นหนึ่ง ด้วยการควบคุมความผันผวนของดัชนีที่ 5%เพื่อลดความเสี่ยงขาลง หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด มั่นใจในการลงทุนกับดัชนี Citi Global Multi Asset เพิ่มโอกาสการลงทุนในระดับสากล ชีวิต smart แบบ Infinity เลือกโครงการเมืองไทย 101 plus
จบไปแล้วนะคะเมืองไทย 101 plus นะคะ จิวก็หวังว่าแผนประกันนี้จะถูกใจใครหลายๆคนที่ชอบออมเงินสั้นๆเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ พร้อมทั้งลดหย่อนภาษีได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถ้าชอบหรือกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วย หรือถ้าสนใจแผนนี้ก็สามารถติดต่อจิวมาได้นะคะ เดี๋ยวจิวให้เบอร์ไว้นะคะ หรือ 0994469249 ไลน์มาก็ได้นะคะ JEW65168 ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวจิวจะทำคลิปแนะนำแผนประกันดีๆให้เผื่อจะเหมาะกับใครหลายๆคนนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ